หนมเทะดิบ หนมเตยดิบ สูตรนี้ลูกจะนิ่มหางจะยาวนะคะ หรือว่าคือขนมลอดช่องใบเตยนั่นเองนะคะ ดาด้าก็จะทำทานนะคะ ในวันนี้ใช้ปูนขาว อันนี้อย่าลืมละลายปูนขาวก่อนนะคะ ดาด้า ก็ลืมละลายให้ดูนะคะ เราก็จะแช่ปูนขาวของเราไว้ประมาณ 6 ชั่วโมง หรือว่าจะ แช่ข้ามคืนเอาไว้ก็ได้นะคะ เพื่อให้ได้น้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสวันนี้ก็ 1,000 ml นะคะ เสร็จแล้วดาด้าก็จะมาตัดใบเตย วันนี้ใช้ใบเตยสดนะคะ 15 ใบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเตยบ้านนะคะ ใบค่อนข้างจะเล็กนะคะ ก็นำมาหั่นได้เลยค่ะ ใบเตยบ้านนี่ใบจะเล็กและก็จะหอมมากนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปปั่นนะคะ เพื่อจะคั้นเอาน้ำ เราก็จะหยอดน้ำปูนใสลงไปด้วยนะคะ ตอนที่เราปั่นเนี่ยค่ะ ก็ใบเตยอย่าลืมนำไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ หลังจากที่ดาด้าคั้นน้ำใบเตยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาผสมแป้งนะคะ ก็วันนี้ใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ 100 กรัมค่ะ แล้วก็ดาด้าจะใส่แป้งมันนะคะ ไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เป็นช้อนโต๊ะใหญ่พูนๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็น้ำใบเตยที่เราคั้นเอาไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันให้ละลายดีนะคะ ท่านที่ไม่มีแป้งมันก็สามารถจะใช้เป็นแป้งถั่วเขียวก็ได้ค่ะ ดาด้าก็จะเพิ่ม น้ำปูนใสลงไปนะคะ อย่าลืมเว้นน้ำปูนใสเอาไว้หน่อยนึงนะคะ เพราะประเดี๋ยวเราต้องเอาไว้หยอดตอนที่เรากวนแล้วใกล้สุกนะคะ ก็คนให้แป้งละลายดีเลยนะคะ แล้วไปกรองอีกรอบนึงนะคะ ดาด้าก็จะมาตั้งไฟเลยค่ะ คนเรื่อยๆอย่าหยุดเลยนะคะ เพราะว่าขนมเขาจะเป็นตะปุ่มตะป่ำขึ้นมานะคะ เราก็จะคนเรื่อยๆเขาจะเซตตัวของเขาเองนะคะ ขนมนี้เนี่ยที่บ้านจะเรียกว่าหนมเทะดิบนะคะ เพราะว่าเราจะทานกับกะทิสดนะคะ บางบ้านก็จะเรียกว่าหนมเตยดิบนะคะ เนี่ยค่ะ พอเขาเริ่มหนืดเยอะนะคะ เขาก็จะค่อนข้างหนักเลยนะคะ เวลาเราคน ทำเยอะแนะนำไม่ใช้เป็นไม้พายนะคะ พอขนมเราหนืดมากๆเราก็จะเพิ่ม น้ำปูนใสที่เหลืออยู่ลงไปนะคะแล้วก็คนต่ออีกเรื่อยๆเลยค่ะ คนอย่าหยุดนะคะคนไปเรื่อยๆถ้าเราหยุดนี้จะเหม็นไหม้นะคะ และก็ต้องกวนให้ถึงพายนะคะเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยลูกขนมจะต้องนิ่มมากๆเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะเราก็จะเทใส่ในพิมพ์ของเราเลยค่ะ เห็นไหมคะหางก็จะยาวเหมือนหางจิ้งจกอะค่ะ เหมือนลูกอ๊อดเลยนะคะ ก็จะนิ่มๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาคั้นมะพร้าวนะคะเพราะว่าจะต้องใช้เป็น น้ำกะทิสดนะคะ สูตรนี้ต้องใช้กะทิสดอย่างเดียวเพราะว่าเขาคือหนมเทดิบก็ใช้หัวกะทิ500กรัมน้ำตาลทราย250กรัมแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะคนให้เข้ากันเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ หนมเทดิบหรือว่าลอดช่องใบเตยนั่นเองนะคะ ตักเสิร์ฟกันเลยค่ะหอมๆนิ่มๆค่ะ ทำเองทานเองนะคะหอมใบเตยมากๆเลยค่ะ